แล้วต้องการอะไร ได้เลยค่ะ เราส่งเสริมไหม ได้ค่ะ ไม่ถนัดแล้วสายตาก็ แล้วตกแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนารานิธินันท์มูลประเสริฐ ครูกศน.อำเภอบางคนทีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพันธ์คำพิงนะคะ ครูกศนตำบลบางยี่รงค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวอรพินเปี่ยมอุดมรักษ์ครูกศนตำบลกระดังงาค่ะ
ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์กล้าประยงครูกศนตำบลโรงหีบค่ะ
ดิฉันนางสาวสุริรัตน์ เอี้ยวพันธ์ ครูกศน.ตำบลบางนกแขวกค่ะ
ค่ะ จากการที่สำนักงานกศนของเราเนี่ยได้มีโครงการส่งเสริมโอกาส และก็ความเสมอภาคทางและความเท่าเทียมทางการศึกษา กิจกรรมกศนปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและก็ผู้ด้อยโอกาสนะคะกศนอำเภอบางคนทีของเราเนี่ย มีข้อมูลของผู้พิการจำนวนทั้งหมด 19 คน และเราได้การทำการสำรวจข้อมูล แล้วก็ส่งข้อมูลเป็นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากที่เราได้ดำเนินการแล้วเนี่ยเราอยากให้คุณครูกศนของเราเนี่ยนะคะครูกศนของตำบลของเราเนี่ยได้มาเล่าถึง การที่เราได้เข้าไปสำรวจเนี่ยเราพบประเด็นแล้วว่าข้อมูลที่เราได้ทำการสำรวจเนี่ยว่าผู้พิการของเราเนี่ยอยากเข้ารับการศึกษาหรือว่ามีข้อมูลเรื่องปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการดำเนินงานยังไงนะคะเดี๋ยวเริ่มจากคุณครูกศนตำบลบางยี่ลงก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับตำบลบางยี่รงนะคะ จากที่ครูกศนตำบลบางยี่รง ได้ลงไปสำรวจกับอสมหมู่10ตำบลบางยี่รงนะคะ ตามโครงการกศนปักหมุด พบว่าผู้พิการตำบลบางยี่รงค่ะ ได้ย้ายไปอาศัยอยู่กับญาติที่จังหวัดราชบุรีแล้ว เนื่องจากว่าบิดามารดาของผู้พิการได้เสียชีวิตลงทำให้ไม่มีผู้ดูแลต่อค่ะ แต่ทางญาตินะคะได้มีการมาติดตาม มารับยาแล้วก็รับสิทธิ์ต่างๆของผู้พิการค่ะ โดยมีอสม ผู้นำชุมชน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลค่ะ แล้วก็สำหรับโครงการกศนปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการนะคะ ผู้พิการตำบลบางยี่รงค่ะ ไม่พร้อมในการกลับมาเรียนค่ะ เพราะว่า นอกจากจะพบความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วนะคะ ยังพบความพิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมอีกด้วยทำให้ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ และได้มีการย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับญาติที่จังหวัดราชบุรีแล้ว
สำหรับของตำบลกระดังงานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจผู้พิการนะคะ ก็จะพบว่าจะมีผู้พิการทางด้านสติปัญญานะคะ มีผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหว ผู้พิการทางด้านการได้ยินนะคะ แล้วก็ผู้พิการทางด้านจิตใจและพฤติกรรมนะคะ เพราะว่าแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผู้พิการทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่มีความต้องการที่จะเข้าศึกษาในระบบนะคะ ก็อาจจะเนื่องมาจากความพิการนะคะในด้านต่างๆ แล้วก็ในด้านของอายุที่มีอายุที่ค่อนข้างมากนะคะ แต่ก็จะมีความประสงค์ที่จะต้องการในเรื่องของพวก สิ่งอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ใช้ในการดำรงชีพค่ะ ของกศน.ตำบลกระดังงาก็ประมาณนี้ค่ะ
สน.ตำบลโรงหีบนะคะ จากการที่ได้ลงไปสำรวจข้อมูล ก็พบคนพิการที่พิการทางจิตนะคะ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุ อายุประมาณ 67 ปีอะค่ะ ตอนนี้บ้านที่เป็น บ้านเดิมได้ถูกรื้อถอนไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้มาอาศัยอยู่กับญาติเป็นผู้ดูแล ค่ะ แล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะเรียนนะคะ เนื่องจากเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็สำหรับความต้องการก็คืออยากได้ ของอุปโภคบริโภค แล้วก็ งบสนับสนุนในการดำรงชีพนะคะ ของกศน.ตำบลโรงหีบก็มีเท่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับกศนตำบลบางนกแขวกนะคะ จากที่ลงไปสำรวจในพื้นที่นะคะของผู้พิการนะคะ ก็จะมีความพิการทางการเคลื่อนไหวทางร่างกายนะคะ จากที่ลงไปสำรวจ ก็ได้เจอผู้ปกครองก็คือแม่ของผู้พิการนะคะเขาก็ได้เล่าว่าน้องได้กลับไปอยู่ที่นครปฐมแล้วอะค่ะ ซึ่งไม่กลับมาที่ภูมิลำเนาเดิมคือที่จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ ความช่วยเหลือหรือความต้องการก็คือไม่ขอรับการช่วยเหลือจากกศน.ค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้กลับมาอยู่นะคะ ก็เลยไม่ขอรับการช่วยเหลือ ก็ประมาณนี้ค่ะของกศน.ตำบลบางนกแขวกค่ะ